สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับจอนนี่บีเบอร์อีกแล้วนะกับรายการตะบันแดกครับวันนี้ครับผมนะจะพาไปตะบันแดกอะไรนั้น วันนี้ครับผมมาแล้วครับที่เราจะพาไปตะบันแดกวันนี้ครับเป็นขนมปังเย็นวิเศษนะวิเศษอย่างไร วิเศษตรงที่ถ้วยละ35 บาทจากร้านป้าอิ่มทิพย์นะฮะปกติคุณจะเคยเห็นปังเย็น ชุดละประมาณ12 บาทหรือ15 บาทแต่ที่นี่เราไม่ขายเราขาย35ไปดูกันว่าวิเศษยังไงมาครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูหน้าตากันก่อนนะฮะ ดูหน้าตากันก่อนโอวัลตินนี่อาจจะใช้โอวัลตินจากสวงสวรรค์นะฮะอาจจะใช้โอวัลตินจากทิเบต อะไรแพงนิดนึงเรามาดู
ไม่ขนมปังเนเธอร์แลนด์นะสิ
ทีนี้นะฮะหน้าตามันเป็นเรื่องของทั่วไปนะรสชาติสำคัญที่สุดแต่การที่จะกินปังเย็นครับคุณผู้ชมครับผมเราจะกินแบบไก่กาอาเล่มันไม่ได้มันไม่ถึงรสชาตินะฮะวิธีการกินปังเย็นที่ถูกต้องดูครับผม
ต้องตะบันเลย
ค่ะ
ตักขึ้นมาเลยนะฮะ
134มาผ่านตรงไหนคะ
ขนมปังหนึ่งชิ้นนะครับ ขนมปังหนึ่งชิ้น
เดี๋ยวนะคะ
เสร็จปั๊บ
ตอนนี้อยู่
ขนมปังเย็นเนี่ยเพราะว่ามันเย็นอาจจะไม่รู้รสต้องกินแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับดูนะฮะ ช้าๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวตะโกนถามคนแป๊บนึงนะคะ ใครเคยขึ้นรถเมล์สาย134บ้างอะ
ห่วงจ้าดูทีวีตั้งนานเห็นห่วงเลย
ทำไมอะพี่
เขาจะมาไลฟ์ทีวีเขาผ่าน134ขึ้น134มาแต่พี่ไม่เคยนั่งรถเมล์
เคยขึ้น
ตอนนี้คุณอยู่ตรงจุดไหนอะคะ
จี๊ดไหม
คุณผู้ชมครับ ยังไม่รู้รสชาติเลยครับเสียวฟันอย่างเดียว
เห็นใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมครับอร่อยมากๆเลยครับผม
ไม่ต้องสัมภาษณ์คนที่มากินในร้านสิ
ลงหน้าเซ็นทรัลได้เลย
คนที่มากินในร้าน
134มาถึงหน้าเซ็นทรัลเลยใช่ไหม มาลงหน้าเซ็นทรัลได้เลยอะค่ะ เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ถ้าสมมติคุณเห็นเซ็นทรัลแล้วมันจะมีสะพานลอยใช่ไหมคะ
เลยคุณผู้ชมครับ
ขึ้นสมองอยู่ไหม
ขนมปัง
คุณข้ามสะพานเซ็นทรัลนะคะแล้วคุณก็เดิน
นุ่มฮะ โกโก้กลมกล่อม
โอ้
ถามว่าทำไมเราต้องกินแบบนี้นะฮะเพราะว่าของรายการของชื่อรายการตะบันแดกนะฮะจะมาแดกแบบธรรมดาไม่ได้ครับเอาพี่เดียวันนี้เรามี
8 คุณเดินเข้าไปในซอย
พี่เดียนะมาช่วยเราพี่เดียครับขอตะบันแดกนะครับ
หมู่บ้านชื่อหมู่บ้าน
ถือขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ
ผมให้สัญญาณปุ๊บแล้วพร้อมแล้วตะบันแดกเลยนะครับ
ตื่นกล้อง
โทรถามอีกทีดีกว่า
โอ้ยตื่น ตะบันแดกนะครับอย่าลืมตะบันแดกนะตะบันแดกนะฮะ
ตะบันแดกแล้วยังไงวะ
ไม่รู้
ไปเร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วปันเร็วเร็วตะบันแดกเร็วแล้วเลย เป็นไงครับคุณผู้ชม
รู้สึก ขนมปังมีความเข้มข้น น้ำแข็ง มีความเย็น สดชื่น ใจตื่นเต้นออกกล้อง ร้านป้าอิ่มทิพย์อร่อยจริงๆเลยค่ะ หนู confirm
สุดยอดคุณผู้ชมอย่าลืมนะวิธีการกินที่ถูกต้องนะ
เอามึงตะบันแดก
ตะบันแดกครับ
ตะบัน
วันนี้ขอลาไปก่อนกับการตะบันแดก
5 4 3 2 ไปตะบันตะบันตะบันเอาไป มึงทายอ่ะ หน้าดูหน้าอินเสิร์ตหน้า
เออใครยังไม่ได้เขียนโอรีบเขียนด้วยนะบอกด้วยนะฉันเขียน
เออ
ไม่เขียนเลย ยังไม่ได้เขียน
แล้วคุณผู้ชมครับวันนี้นะเรามีตัวแทนจากทางบ้านนะน้องโตเต๋มหาชัยนะครับวันนี้จะมาโชว์การตะบันแดกกับเราครับ ดูครับคุณโตพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
สัญญาณมาแล้วตะบันแดกกันนะฮะ ตะบันแดกนะครับแดกครับแดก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 เข้าไป
แหมเล่นอย่างนี้ต้องตะบันแดกทั้งออฟฟิศ
โอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็ฝากรายการตะบันแดกเราด้วยครับใครที่ชมรายการอยู่นะฮะก็อย่าลืมนะครับการกินนะอย่าไปกินแบบธรรมดาครับต้องตะบันแดกเท่านั้นนะฮะอย่าลืมไปตามๆนะผมสำหรับนี้ก็เราแล้วก็ทีมงานทุกคนนะฮะเอาแพนทีมงานหน่อยฮะ ทีมงานทุกคนนะฮะ
ต้องลาไปก่อนค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
และที่สำคัญครับต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้ามือที่จ่ายค่าขนมปังเยอะเราในวันนี้ครับพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ